สวัสดีครับวันนี้มาดูเกมมวยปั้ม WWE 2K 2 2แมตไต่บันไดชิงแชมป์ NXT North American อยู่กันในศึก NXT Takeover Stand and Deliver ออกมาก่อนคนแรกมาจากใข่ตรงข้ามเลย ส่งตรงจาก AEW พี่หมีคีดลี the Lee. Lee is a superstar born for the high stakes of takeover. First takeover match he had was a win in War Games. We've seen Lee have takeover classics against the likes of Johnny Gargano, carrie and Cross, and Dominic Dijakovic. At takeover, Lee's potential is limitless. คนที่สองนึกว่าใครจากทีมเดอะจัดเมนเดย์ดามิเอนพีซช่วงนี้ก็แสบใช้ได้นะเนี่ยจัดเ e นเดนะ แต่ก็โดนอาทูตปั่นอยู่แสบเจอเกเรียนคนนี้อนาคตอาจเป็นแชมป์โลกอาจแคสอินสำเร็จ อนาคตไกลครับคนต่อมาโอ้โห,โห,โหพ่อหนุม่มฮอตจาก AEW <c oughs> อีกแล้วไอซ์ยาสเวิร์ฟสกอตหรือสติกแลนดนั่นแหละช่วงนี้ค้าขึ้น ฝั่ง WWE มี LA Knight ฮอตฮอตฝั่ง AEW ก็มีนี่แหละ Stegman คนมันฮอตทำไงได้อ่าคนต่อมาจากแก๊งก่อการร้ายที่บา้าแห่งกลุ่ม r <200. S 2> ท t ิ i ิชัน่น n อ่าถ้าปัจจุบันก็ได้แจ็คก,กันแหละ ตอนแรกก็มีมุตตฟาอาลีเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วพอสักพักแก๊งไม่ลุงก็เตะมุตตฟาอาลีออกจากตี้แล้วก็ทีบามัง้งขึ้นมาเป็นหัวหน้าแทนแล้วกลุ่มก็ ค่อยๆแตกแบบเงียบๆจนปัจจุบันกลับมาเป็นไดแจ็คหรือโดอมินิกไดจักโควิกชื่ออย่างยาวและคนสุดท้ายเจ้าของแชมป์นั่นแหละเวสลี ปัจจุบันบาดเจ็บยาวครับก็ขอให้หายไวๆคคนนี้ปั้มหนุกดีจากอ,าอาดีตทีม M S K นะส่วนคู่หูโดน่า่ไล่ออกคู่หูน่าจะมีคดีอะไรสักอย่าง พี่แกเลยฉายเดียวเลยเวสลีแล้วก็ดูเข้าท่าอยู่ชิงแชมปเส้นลองของค่ายลองแหม่ปลาลองเอาลุยเลยเวียงทิ้งเลยพี่หมีโอโ้โห ครับเิร์ฟแม่คนมันฮอตนี่เก๊กขอเสียงอพีเมียนเอ้อเกอร์อ่าเิร์ฟแปลกระไดยอยากได้แชมป์ล่ะไม่พูดเยอะอยังไม่เอาแม่ <laughs> กระางอะไรต่อยเลยนี่แน่นี่แน่นแน เอาเวสลียพี่หมีจับเวียงทิ้งอีกแล้วขยันเวียงทิ้งทีบาบอกอะไรนักหนาวะเดี๋ยวครับพี่เมียนเอาพี่หมีโอ้ยจอมพลังโยนทิ้งนี่เดี๋ยวยังไม่จบมูนเซาสว,วยๆตัวเบลเมมูนเซาเอาดิไอพี่เมียน เอาขึ้นยอดกระไดเวสลีย์พากทิ้งแม่งเจฟฟี่ขึ้นไปทำไมอนอนยาวๆตื่นแล้วพเ <c oughs> มีนบอกพากหัวไอ้นี่เกาคืนโยนทิ้งแม่งคนละทีเอาเวิร์ฟหยยบซ้ำอีกโอโ้โหตายตาย ช้ำในเอาแมทนี้เอาครับใครแก่พี่เมียนกับสเวิร์ฟทีบาพักกระจายแม่งไม่ต้องเอาสักคนปีนทำไมนี่โซนเดี๋ยวพี่เอาเองนี่ต่อยต่อยคอร์อนักอิดชา้าไอเราต้องไปพักอาการบาดเจ็บ ไอ้นี่ฮอตนาะพี่หมีแบกอย่างเดียววันนี้กรรมกรเก่าปะเนี่ยมบมาว่าเรานี่ม, <c oughs> มูลซ้อมิงแม่บูลลี่อ๋ออพี่เมียนโดนซอกแม่อุ้ยหน้าทิมพี่หมีแ,มแมมมย่งเลโทโขกเลยเฮ้ยเริ่มเดือดแล้ว ไปแล้วพี่หมีกระดึบกระดึบกระดึบไอทีบาก็ยืนดูเพลินเลยนะมึง <laughs> ก็ตุ๋ยดิเออสอยมาเอาโหลนครับพี่หมีเออมีช็อตอย่างนี้ด้วยอ๋อทีบาขึ้นบันไดเอ,อ้ขึ้นโอย สับสนแล้วเอาพิเมียนตายอ่ะพิเมียนพีเมียนแกล่างยืนดูตุ๋ยดิเออผาดทิง้งจบปล่อยมันห้อยไปเอาจับสป,ปายบาัตเตอร์โดยทีบาพิเมียนห้อยตรงเตงเปล่อยทิง้งะ จับอ้ยงัดเลยทีบาบอกเมื่อกี้พลาดขอใหม่แล้วกันกระโดดเออพลาดเหมือนเดิมเอาพี่มีโดนเล็กคอนนิงแจกไม่ตายไปแล้วต่อยครับทีบาจับเอาหน้าฟาดบันไดอุ้ยยังไม่แตกนะขลางเดือด โอ,อ้าวเฮ้ยเฟียดโยอายอ่ะพี่หมิกโดนด้วยโอ้โหแจกกระนำโอ้โหหลับคู่สเสมอบอกเอ,อ,อ้าไม่ได้พึ่งจะแกะเอาโดนถีกระจะาดอดแหลก <laughs> โอ้ยมันเลยนี่กลางมาได้ขวางหน้างต่อยไม่โดนหรอกต่อยเออเอาดิเอาเอาข่าก็แท้กัน,นีเจาอ,อยางาไปแล้วทีบาแกแล้วเว้ยเอา,เอา,เอาจับเสียบเลยไม่น่าขึ้นมาเลยพี่เมียนบอกโดนซุป,ปเปอร์เพกละโอห นอนย,ยาวๆไปเลยตกข้างล่างไปเลยคนดูท่ดอิดออซัมปีเมียนบอกตูจะตุยอาดีปาแกแล้วอันหนึง่งขีดได้ขีดเดียวเองน่ะสองขีดสามขีดโอ้แกเร็วเว้ยข้ลัางไม่สนเลยตีกันอยู่กำลังมันเข็มขัดช่างแม่ ขอตีกันก่อนเอาผ่ากับเซิร์ฟห้อยตรงเตงอธีบาพี่เมียนจับนี่แน่แห่แม่งบังอาจบัดซุป,ปเปกเราเกือบตุยขอเสียงหน่อยอุ้ยนี่แบก็กซูเปกก็เซิร์ฟทิ้งเขาเอาแฟตไลเนอร์ ผิวจัดคนฮอตจ่อยางครับได้แจ็คถ้าเรียกได้แจ็คก็ไม่ต้องสงสัยเนาะกรีบ้านี่กระโดดวิ่ยหมุนติวตวไอตัวเบลมโดดเก่งจังเอ่อเวสลีย์กระดึบมาอย่างเร็วเลยทีบ้าใส่เฟียดโยอายแจกยับยับ เบสลีแกะไม่ได้แกะโอ้ยสวยแท้โดนทิน้งอีกเอาทีบาโดนโอ้ยชื่อท่าอะไรวะรู้จักแต่สปิริตบอมใครรู้บอกด้วยย,ยุ่งนักเมียนมานี่เลยเอาจับเสยเฉยอุ้ยเกือบโดนแล้วตูวดู โหมีนโขกหน้าให้ไปล้วเอาแชมป์แลขี้เกียจเล่นกับพวกเองไปแล้แกโดนตุย๋ยเอาไม่ยุ่งอะไรเราเออฟังนี้ก็ต่อยจังคืนมาหมดแล้วอ้าวแกครับทีบาไม่สนไม่สนแล้วเจ้าของแชมป์อยู่ข้างล่างเออเอายุง่ง เริ่มวุ่นวายอาะเวิร์ฟเวิร์ฟผักสุดแรงเรียบร้อยออดแรกอัดก๊อปปี้บีกเดือดแท้เขาสอกนี่เวสลีย์หมุนมากเกี่ยวคอเวสไอชีดลีลีลีเหมือนกัน เอาครับเอาบีดมาเฉยรีเวิร์ดดีดีดทีไอ้ซสวเวิร์บเบงกา้ามนี่คนฮอตทำอะไรก็ได้ใครแคร์นี่ไม่เอาแชมป์หรอตบต่อยโอ้มานี่จะพึ่งนอนเวทลีมาถีบหน้าเอ้ยใครอยู่บนกระไดวะนะ่ะเห็นขาดำๆใครอ่ะ ทีบาเหรอทีบาขึ้นบันไดบ่อยมากแต่เหมือนจะว่าวตลอดอันลนแล้วเอาอันนี้แจกอย่างยอดเล็กคนหนิง่งใครแจกได้ก็แจกจะโชคสแลมไม่ได้ครับพิมเมียนวลีเบสลีแยบอยู่แยบเวิร์ฟเวิร์ฟเวิร์ฟจะเอาแชมป์แล้ว เวสลีย์พักทิ้งอย่ามากวนไอ้เมียนได้แจ็คได้แจ็คพักเออเรียบร้อยจับแห่กระจาดเทกระจาดแมส <laughs> พักสับสนแล้วได้แจ็คบอกก็อย่าตีกันเออ,เอตอนนี้ยังไงวะยังงง,ง เวสลีเก๊กหน่อยขอเสียงหน่อยคิดลีเอาไม่กล้าปีนเดี๋ยวหล่นทีบาขึ้นอีกแล้วไอคนนี้ขยันขึ้นมากออต่อยกับเวสลียเอาดาเมียนเอาล่นครับทีบาหล์ลนด้วยเ,เวสลีขลางคู่กัดกัดกันอยู่ ช่วงนี้กำลังมุ่งมั่วเอาแบ็กสเตเบิลไปเลยมาตามคู่แคนครับคีดลีมันจะไปไหนมันนี่เลยแบ็กเบเกอร์ไปชอบหักหลังรถนี่ดามียอเนอู้ดินหลุดเจาะยางครับ คีดลียังไงอเอาดามีียนแตกเหรออ้โดนเตะแผลอีกเรียบร้อยอะน้ำแดงออกแล้วเดือดจริงอะถ้าไม่เดือดไม่ได้เลือดโอ้หเตะสวยๆครับเวสลี เจาะยางนี่สซาเวิร์ฟจะใส่ไม่ตายปีเบียนบอกไม่ต้องโอ้แย่งกันเฉยมาม,มึงโดนเองอุยอ๊ยอยน่าโหดมากเอานี่ไปเลยอุย๊ยฟาดเมียนเมียนมอนี่เลยมาพลิกแพงหน่อยเฮ้ยสปีลีดบอม สุดจัดมีการพลิกแผงท่านะเออภาค 2K 22สุดยอดเลยภาคเก่าๆเหมือนไม่มีนะหรือมีแอดว่าไม่มีมันน่าจะเพิ่งมีภาคเนี้ยมาเวสลีแตะซะหน่อยเอาไปเข้าทางพี่หมีจับสปิริตบอมไปอีก จกยับยบเวสลีเวียงไปนู่นไม่ต้องแจกผมนะผมไม่เอาแต่พี่อะเอาเอานี่คอมโบผมปอูแตกแตกเปล่า,อาจอแดงอแทงเข่าเลยมาต่อยหัวกู้ยเดือดมันก็ครบรวดั้งแมต์นี้เดี๋ยวเดือดเดี๋ยวหาเดี๋ยวมัว่วนี่ มาจะปีนบันไดกันยังบันไดสองตัว <c oughs> ได้แจ๊กรอใครอยู่ฉันรอเธออยู่รอคิสลีกะกลาโดดสับศอกใส่โอ้ยดามีนีนใครก็ได้เช็ดเลือดพี่แกหน่อย <c oughs> อย่างกระหนังสยองขวัญ <c oughs> เอาไปไหนอะพี่เมียน แบกนานแล้วโดนสอกอะมัวแต่แบกเออโอ้ยเวิร์ฟเวิร์ฟปีนขึ้นไปแกะต่อหน้าเลยเฮ้ยเอาครับเรียบร้อยอุย้ยใช้ทีหลอยอ่ะก็แชมป์ใหม่ไปเลยนิวแชมป์ครับไอเซายเวิร์ฟสกอตหรือสติกแลนด จำนอตอเมริกันคนใหม่พี่เฟียว